สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วฟ้าเมืองไทยวันนี้มาพูดเรื่องของสิทธิประโยชน์ของหญิงตั้งครรภ์ถึงคลอดบุตรนะครับ วันนี้มี เก้า สิทธิประโยชน์ที่กลุ่มคนเหล่านี้จะได้รับฟรีจากสปสช.ย้ำว่ารับฟรีนะ ที่สำคัญคือสามารถจะครอบคลุมทุกสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทอง สิทธิประกันสังคม สิทธิข้าราชการได้หมดเลยนะครับ มาดูกันว่า เก้า สิทธิประโยชน์นี้มีอะไรบ้างนะ หญิงตั้งครรภ์ถึงหลังคลอดทุกคนนะครับที่เป็นคนไทยจะได้รับสิทธิ์รักษาเกี่ยวกับเรื่องของ เก้า สิทธิประโยชน์จากสปสช.ได้ฟรี คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ลูกน้อยหรืออยู่ระหว่างช่วงหลังคลอด ไปจนถึงตรวจคัดกรองโรครู้ไหมครับว่าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าบัตรทอง ได้มีบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ชื่อย่อคือ พี เอส พี นะครับ ซึ่งครอบคลุมบริการดังกล่าว โดยสามารถรับบริการได้ฟรีนะ ครอบคลุมทุกคนทุกสิทธิ์ในการรักษา มีทั้งหมด เก้า สิทธิประโยชน์ด้วยกัน รายการบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งคือ การทดสอบการตั้งครรภ์ ตรวจครรภ์ประเมินความเสี่ยง และตรวจครรภ์ด้วยอัลตราซาวน์นะ ใช้สิทธิ์ฟรีนะครับ ต่อไปบริการที่สองคือตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ตรวจคัดกรองภาวะซีด ซิฟิลิส เอช ไอ วี ตับอักเสบ บี ทาลัสซีเมีย และก็ดาวน์ซินโดรม นี่ก็รับฟรีนะครับ เป็นข้อที่สอง ข้อที่สามเป็นฉีดวัคซีนคอตีบ บาดทะยัก และวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ นี่ก็ฟรีเหมือนกันนะ สี่ เป็นยาบำรุงนะครับ ให้ยาบำรุงเสริมธาตุเหล็ก โฟลิก และก็ไอโอดีนนะครับ ต่อไปข้อที่ห้า ให้ยาต้านไวรัส เอช ไอ วี เพื่อป้องกันการติดเชื้อโรคเอดส์นะครับ จากแม่สู่ลูก ข้อที่หก คือการตรวจช่องปากและฟัน มีการขัดทำความสะอาดฟันรวมถึงการขูดหินน้ำลายนะครับ ข้อที่เจ็ด คือการประเมินสุขภาพจิต ตรวจหลังคลอดและคุมกำเนิด ข้อที่แปด คือการคัดกรองทาลัสซีเมีย รวมทั้งคัดกรองทาลัสซีเมียในคู่ของหญิงตั้งครรภ์นะครับ คือฝ่ายชายด้วยนะครับ และสุดท้ายคือข้อเก้า คือการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และก็จะมีสมุดบันทึกสุขภาพให้ฟรีนะครับ นี่คือเก้าบริการที่คนไทยทุกคนนะครับ หญิงตั้งครรภ์ถึงหลังคลอดทุกคน ขอย้ำว่าทุกสิทธิ์ ไม่เป็นบัตรทองข้าราชการประกันสังคมนะครับ ที่มีสิทธิ์อยู่สามารถใช้ เก้า สิทธิประโยชน์นี้ได้ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวสารนี้อสมบางครั้งท่านอยู่ในกลุ่มนะครับ ในคุ้มบ้านที่ท่านดูแลอยู่ ถ้าเกิดว่ามีหญิงตั้งครรภ์ท่านก็สามารถจะประชาสัมพันธ์สิทธิ์เหล่านี้ของสปสช.ให้เขาได้รับทราบได้ ก็เป็นการบอกต่อกันไปนะครับ ถึงข้อมูลสิทธิประโยชน์เหล่านี้ ซึ่งสามารถแชร์ต่อกันไปได้ หลายคนยังไม่รู้ว่าทั้ง เก้า สิทธิประโยชน์นี้ได้ฟรีนะครับ ขอบคุณหน้าที่อสมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ